อยากขาเบาเดินคล่องหลัง 60 อาหารคอลลาเจนที่ช่วยลดบวมและบำรุงหลอดเลือด
นี่ไม่ใช่เรื่องปกติของคนอายุเยอะนะครับ แต่มันคือสัญญาณเตือน สัญญาณเตือนที่ร่างกายกำลังส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลืออยู่หรือเปล่า อาการขาบวมตุยๆตอนบ่าย ตื่นเช้ามาขยับตัวทีก็ข้อฝืดข้อแข็งไปหมด หรืออาการเป็นตะคริวจนสะดุ้งตื่นกลางดึกเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องทนเลยนะครับ เรามาลองสำรวจร่างกายของเราไปพร้อม ๆ กันนะครับ ลองดูอาการในหน้าจอนี้ แล้วถามตัวเองแบบตรงไปตรงมาเลยว่ามีข้อไหนบ้าง ที่มันกวนใจเราอยู่ทุกวันนี้ ใครมีอาการข้อไหนพิมพ์บอกกันหน่อยได้ไหมครับ ว่ากำลังเจอกับอาการอะไรอยู่ พร้อมกับอายุแล้วก็จังหวัดที่อาศัยอยู่ จะได้รู้กันว่าเราไม่ได้กำลังสู้กับปัญหานี้อยู่คนเดียวนะครับ เรื่องราวของเราอาจจะช่วยเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆท่านอื่นที่กำลังดูอยู่ ได้รู้ว่าเออมีคนเป็นเหมือนเราเยอะเลย วันนี้นะครับเราจะมาเจาะลึกไขทุกข้อข้องใจกันแบบหมดเปลือกเลย ตั้งแต่ต้นตอจริง ๆ ของปัญหาว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่ ไปจนถึง 8 สุดยอดอาหารที่หาได้ง่าย ๆ ในบ้านเรานี่แหละครับ และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือจะมาบอก 3 ข้อผิดพลาดใหญ่ ๆ ที่หลายคนทำโดยไม่รู้ตัว ทั้งๆที่พยายามดูแลตัวเองแล้วแท้ๆ แต่ทำไมอาการมันยังไม่ดีขึ้นสักที เอาละครับ มาไขรหัสลับของร่างกายไปพร้อม ๆ กันเลย ว่าทำไมพออายุเราแตะเลข 6 เลข 7 อาการสารพัดอย่างพวกนี้ถึงได้ดาหน้าเข้ามาเยี่ยมเยือนเรากันจังเลย หัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยนะครับ มันอยู่ที่คำคำนี้แหละ คอลลาเจน ให้เราลองนึกภาพตามนะครับ ร่างกายเราก็เหมือนบ้านหลังหนึ่งคอลลาเจนเนี่ยก็คือโครงสร้าง คือเสาเข็ม คือปูนที่ยึดอิฐทุกก้อนเอาไว้ด้วยกัน ถ้าโครงสร้างแข็งแรง ปูนยังดี บ้านก็มั่นคง แต่ถ้าโครงนั่งร้านมันเริ่มผุพังลงแล้วครับ จะเกิดอะไรขึ้น มันเหมือนโดมิโนที่ล้มต่อต่อกันเป็นทอดๆเลยครับ พอโครงนั่งร้านคอลลาเจนในตัวเราอ่อนแอลง เพราะอายุมากขึ้น การผลิตมันลดลงฮวบฮาบเลย ร่างกายก็เกิดการอักเสบได้ง่าย เหมือนมีไฟคุกรุ่นอยู่ข้างในตลอดเวลา มันเลยทำให้ปวดทำให้ข้อแข็ง ไม่จบแค่นั้นครับ ผนังหลอดเลือดของเราที่ต้องใช้คอลลาเจนเป็นส่วนประกอบเหมือนกัน ก็เริ่มไม่ยืดหยุ่น การไหลเวียนของเลือดเลยติดขัดทำให้ชาตามมือตามเท้า แล้วพอเรากินเค็มเข้าไปอีก ร่างกายก็เสียสมดุลเกลือแร่ไปเลย ทีนี้ก็อุ้มน้ำไว้จนตัวบวมขาบวม เห็นไหมครับ ทั้งหมดนี้มันเชื่อมโยงกันเป็นลูกโซ่เลย แต่ไม่ต้องกังวลไปนะครับ เพราะเมื่อเรารู้สาเหตุเราก็ซ่อมมันได้ วันนี้เรามีสุดยอดทีมช่าง 8 อย่างที่จะมาช่วยซ่อมแซมโครงสร้างร่างกายของเราให้กลับมาแข็งแรงอีกครั้ง เราจะค่อยๆ นับถอยหลังจากอันดับที่ 8 ไปหาอันดับที่ทรงพลังที่สุดกันครับ อันดับที่ 8 ของเราก็คือ ไข่แดงครับ ใช่แล้วครับ ไข่แดงที่หลายคนเคยกลัวเรื่องคอเลสเตอรอลแต่ความจริงแล้วเนี่ย ไข่แดงคือโรงงานผลิตอิฐชั้นดีเลยนะ เพราะมีกรดอะมิโนสำคัญที่ชื่อว่าไกลซีนกับโพรลีน ซึ่งเป็นวัตถุดิบตั้งต้นที่ร่างกายต้องเอาไปสร้างเป็นคอลลาเจนครับ กินแบบไทยๆ ง่ายที่สุดเลยคือไข่ลวกตอนเช้า หรือทำไข่ตุ๋นนุ่มๆ ใส่ผักเยอะๆ ก็สุดยอดครับ ข้อควรระวังคือ อย่าทอดจนไข่แดงแข็งโป๊ก เพราะความร้อนสูงจะทำลายสารอาหารดีๆ ไป สำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องไขมันในเลือดสูงอยู่แล้ว อาจจะลองปรึกษาคุณหมอประจำตัวเกี่ยวกับปริมาณที่เหมาะสมกับตัวเองนะครับ ส่วนแผนง่ายๆใน 1 วัน ลองเริ่มมื้อเช้าด้วยข้าวต้มร้อนๆกับไข่ลวกสัก2ฟองดูนะครับ อันดับที่ 7 มะละกอครับ อาวุธลับของมะละกอไม่ได้อยู่ที่ตัวเนื้อมันโดยตรงนะ แต่คือเอนไซม์ที่ชื่อปาเปนที่เปรียบเหมือนกรรไกรวิเศษเลยครับ คอยตัดโปรตีนที่เรากินเข้าไปให้เป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อให้ร่างกายดูดซึมเอาไปสร้างคอลลาเจนได้ง่ายขึ้น วิธีที่ดีที่สุดคือต้องกินแบบสดๆ สุกๆ เป็นของว่าง แต่ขอให้เลี่ยงเมนูส้มตำไปก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ แต่เพราะในส้มตำมีโซเดียมจากน้ำปลาร้าน้ำปลาสูงมาก อาจจะทำให้เรายิ่งบวมได้ ข้อควรระวังสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวานคือมะละกอสุกมีน้ำตาลธรรมชาติอยู่ ควรทานในปริมาณที่พอเหมาะนะครับ แผนง่ายๆที่อยากแนะนำเลยคือ ลองทานมะละกอสุกสัก 2-3 ชิ้นเล็กๆ ตอนท้องว่าง ก่อนอาหารเช้าสัก 15 นาที เพื่อให้เอนไซม์เข้าไปเตรียมพร้อมทำงานในกระเพาะของเราครับ มาถึงอันดับที่ 6 ข้อนี้อาจจะทำให้หลายคนประหลาดใจนะครับ นั่นคือหนังไก่ครับ ใช่ครับ สิ่งที่เรามักจะเลาะทิ้งกันเนี่ย จริง ๆ แล้วคือขุมทรัพย์ของคอลลาเจนชนิดที่ 1 เลยนะ ซึ่งสำคัญมากๆกับข้อต่อและความยืดหยุ่น แต่หัวใจสำคัญคือ วิธีการปรุงนะครับ ต้องเป็นการอบ ย่างหรือตุ๋นในน้ำซุปเท่านั้น ย้ำว่าห้ามทอดน้ำมันท่วมเด็ดขาด เพราะไขมันดีจะเป็นไขมันเลว และเกิดสารอันตรายได้ กินแบบไทยๆก็อย่างเช่น ไก่ย่างสมุนไพร หรือปีกไก่ตุ๋นในต้มซุปเปอร์แซ่บๆ ก็ได้คอลลาเจนเต็มๆครับสำหรับแผนง่ายๆใน 1 สัปดาห์ลองตั้งเป้ากินเมนูไก่ติดหนังที่ปรุงถูกวิธีสัก 2-3 ครั้งดูนะครับ เห็นไหมครับว่าอาหารบ้านๆของเรานี่แหละสุดยอดจริง ๆ อย่างเรื่องราวของคุณสิริพรวัย 62 ปีจากเชียงใหม่ ท่านเล่าให้ฟังว่าแค่กลับไปทำน้ำซุปไก่ติดหนังง่ายๆ เหมือนที่เคยกินสมัยก่อน ก็รู้สึกได้เลยว่าข้อเข่าที่เคยฝืดเคยดังกรอบแกรบมันลื่นขึ้น การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ในการกินนี่แหละครับ ที่สามารถสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ในการใช้ชีวิตประจำวันของเราได้จริง ๆ เดินทางมาครึ่งทางแล้วครับกับอันดับที่ 5 ปลาซาดีน หรือปลากระป๋องที่เราคุ้นเคยนี่เอง หาซื้อง่าย ราคาไม่แพงแต่ส่งพลังมากนะครับ เพราะอุดมไปด้วยคอลลาเจนชนิดที่ 3 ซึ่งเน้นซ่อมแซมท่อส่งเลือดหรือหลอดเลือดของเราโดยตรงเลย พอหลอดเลือดยืดหยุ่นแข็งแรง เลือดก็จะไหลเวียนไปเลี้ยงปลายมือปลายเท้าได้ดีขึ้น อาการชาก็จะค่อยๆ ลดลงครับ วิธีกินแบบไทยๆก็ง่ายมาก แค่ทำยำปลากระป๋องใส่หอมแดงตะไคร้พริกเยอะๆ หรือจะเอามาผัดกับข้าวก็อร่อย ข้อควรระวังสำคัญเลยคือ ให้เลือกชนิดที่โซเดียมต่ำ ถ้าหาไม่ได้จริงๆนะครับ ก่อนจะปรุงอาหารให้เทน้ำซอสออกไปก่อน แล้วล้างด้วยน้ำเปล่าสักรอบหนึ่งเพื่อลดความเค็มลง ท่านที่เป็นโรคไตหรือความดันสูงอยู่แล้วต้องใส่ใจเรื่องนี้เป็นพิเศษเลยนะครับ ลองเพิ่มเมนูนี้ในมื้ออาหารสัก2-3ครั้งต่อสัปดาห์ดูนะครับ เอาละครับ เตรียมตัวให้ดีนะ เพราะ 4 อันดับต่อไปนี้คือตัวท็อปของจริง เป็นกลุ่มที่ทรงพลังที่สุดในการฟื้นฟูร่างกายของเราจากภายในเลยครับ อันดับที่ 4 ไขกระดูกครับ นี่คือสุดยอดอาหารที่ทำงาน 2 หน้าที่พร้อมกันเลยนะ คือทั้งซ่อมสร้างโครงสร้างข้อต่อด้วยคอลลาเจน และหล่อลื่นข้อต่อด้วยสารที่ชื่อว่ากรดไฮยาลูรอนิก ซึ่งเปรียบเหมือนน้ำมันหล่อลื่นข้อเข่าตามธรรมชาติของเราเลยครับ ในอาหารไทยเราจะเจอได้ในน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือเข้มข้น หรือในต้มแซ่บกระดูกอ่อน วิธีการคือต้องใช้ไฟอ่อนเคี่ยวนานๆ เพื่อให้สารอาหารดีๆไหลออกมา ข้อควรระวังนิดหน่อยคือไขกระดูกอาจจะมีไขมันสูง ท่านที่มีปัญหาเรื่องคอเลสเตอรอลอาจจะต้องทานในปริมาณที่พอเหมาะ แผนง่ายๆ คือสัปดาห์ละครั้ง ลองให้รางวัลตัวเองด้วยการไปทานก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าอร่อย หรือทำต้มแซ่บกระดูกอ่อนทานที่บ้านดูครับ
อันดับที่3เจลาตินครับ แต่ต้องขอย้ำตัวตอเลยนะว่าเป็นเจลาตินผงชนิดไม่ปรุงรสนะครับ ไม่ใช่เยลลี่ที่เป็นขนมหวานมีน้ำตาลเยอะๆนะครับ เจลาตินบริสุทธิ์เนี่ยเปรียบเสมือนอะไหล่สำเร็จรูปเลยครับ ที่ร่างกายแทบต้องย่อยเลย สามารถดูดซึมไปใช้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้ทันที วิธีกินก็ง่ายอย่างไม่น่าเชื่อ แค่ตัก1ช้อนโต๊ะละลายในเครื่องดื่มอุ่นๆที่เราดื่มทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นกาแฟดำตอนเช้า น้ำซุป หรือแค่น้ำอุ่นธรรมดาก็ได้ ลองทำให้เป็นกิจวัตรทุกเช้าดูนะครับ
อาการชาตอนกลางคืนนี่ทรมานจริง ๆ นะครับ มันทำให้เราหลับไม่สนิทเลย เหมือนกับเรื่องราวของคุณสมชายวัย 67 ปีที่ขอนแก่น ท่านเล่าว่าลูกชายซื้อเจลาตินผงมาให้ลอง ตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเลย แต่พอลองใส่ในแกงจืดตอนเช้าทุกวัน ผ่านไปไม่กี่สัปดาห์ อาการชาที่เคยเป็นตอนกลางคืน มันลดลงจนสังเกตได้ทำให้ท่านนอนหลับได้ดีขึ้นเยอะเลยครับ ใครที่มีอาการชาตอนกลางคืน ลองวิธีนี้ดูนะครับ อาจจะช่วยได้เหมือนกัน
และอันดับที่ 2 ก็คือ ตับครับ ตับไม่ได้เป็นแค่แหล่งคอลลาเจนนะ แต่สำคัญกว่านั้นคือ มันเป็นเหมือนหัวหน้าช่างครับ เพราะอุดมไปด้วยวิตามิน A ทองแดง สังกะสี ซึ่งเป็นสารอาหารที่ร่างกายต้องใช้เพื่อสั่งการให้โรงงานของตัวเองผลิตคอลลาเจนขึ้นมาใหม่ สิ่งที่สำคัญที่สุดเกี่ยวกับตับคือ น้อยแต่สม่ำเสมอนะครับ ไม่ต้องทานเยอะเลย ทานแค่สัปดาห์ละครั้ง ครั้งละประมาณ 2-3 ชิ้นก็เพียงพอแล้ว เพราะถ้ามากเกินไปวิตามิน A อาจสะสมจนเป็นอันตรายได้ กินแบบไทยๆก็ง่ายนิดเดียวครับ แค่ใส่ตับหมูสับลงไปในโจ๊กมื้อเช้า หรือทำตับผัดกระเทียมพริกไทยอร่อยๆทานสักมื้อใน1สัปดาห์ก็พอครับ
แล้วก็มาถึงอันดับที่ 1 ราชาแห่งการซ่อมสร้างร่างกาย น้ำต้มกระดูกครับ เหตุผลที่มันเป็นอันดับหนึ่งก็เพราะมันคือชุดเครื่องมือซ่อมสร้างที่สมบูรณ์แบบที่สุด อยู่ในรูปแบบของเหลวที่ร่างกายดูดซึมได้ทันที ในน้ำต้มกระดูกหนึ่งถ้วย มีทั้งคอลลาเจนทุกชนิด แร่ธาตุที่จำเป็น และสารบำรุงข้ออย่างกลูโคซามีน หัวใจของการทำน้ำต้มกระดูกคือต้องเคี่ยวด้วยไฟอ่อนเป็นเวลานาน อย่างน้อย 8-12 ชั่วโมง และเคล็ดลับคือให้เหยาะน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลลงไปสัก1ช้อนโต๊ะตอนเริ่มเคี่ยว เพื่อช่วยดึงแร่ธาตุออกมาจากกระดูกได้เต็มที่ แผนที่ดีที่สุดคือทำหม้อใหญ่ๆทีเดียวเลยครับ แล้วตักใส่ถุงเก็บความเย็นแช่แข็งไว้เป็นก้อนๆ เวลาจะทำกับข้าวก็หยิบมาใช้เป็นน้ำซุป หรือจะแค่อุ่นดื่มร้อนๆครึ่งแก้วตอนเช้าก่อนอาหารก็ได้ครับ สุดยอดเลย
เดี๋ยวก่อนครับ การรู้ว่าอาหารอะไรดีอย่างเดียวยังไม่พอ เราต้องรู้ด้วยว่าอะไรคือกับดักที่อาจทำให้ความพยายามทั้งหมดของเราสูญเปล่า มาดูกันครับว่ามีข้อผิดพลาดอะไรบ้างที่เราอาจเผลอทำไปโดยไม่รู้ตัว
ข้อแรกเลยคือติดเค็มครับ ไม่ใช่แค่เกลือในกระปุกนะ แต่คือโซเดียมที่ซ่อนอยู่ในน้ำปลา ซีอิ๊ว ซอสปรุงรสต่างๆ ต่อให้เรากินของดีแค่ไหน แต่ถ้ายังปรุงรสจัดจ้าน ร่างกายก็จะอุ้มน้ำและบวมอยู่ดี ข้อ 2 น้ำตาลแฝง นี่คือตัวร้ายที่คอยจุดไฟอักเสบในร่างกายเลยครับ มันซ่อนอยู่ในเครื่องดื่มรสหวาน กาแฟซอง หรือแม้แต่ซอสพริก การกินหวานจะไปขัดขวางกระบวนการซ่อมแซมของร่างกายโดยตรงเลย และข้อสุดท้ายที่สำคัญมากคือความไม่สม่ำเสมอครับ ร่างกายเราเหมือนการสร้างบ้าน ต้องส่งอิฐส่งปูนให้ช่างทุกวัน การกินของดีแค่วันเดียวแล้วเว้นแต่ทั้งอาทิตย์ มันไม่เพียงพอให้ร่างกายซ่อมแซมตัวเองได้ทันครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับ พอจะเห็นแนวทางในการดูแลตัวเองมากขึ้นไหมครับ ลองเลือกสักอย่างสองอย่างที่คิดว่าทำตามได้ง่ายที่สุดแล้วเริ่มตั้งแต่วันนี้เลย และอยากจะชวนทุกท่านมาแบ่งปันกันในคอมเมนต์หน่อยครับว่าจะลองเริ่มจากอาหารชนิดไหนเป็นอย่างแรก หรือใครมีสูตรเด็ดเคล็ดลับอะไรที่ทำทานอยู่แล้วก็มาแบ่งปันกันนะครับ เรามาสร้างชุมชนคนสูงวัยที่ใส่ใจสุขภาพไปด้วยกัน เรื่องราวเล็กๆ น้อยๆของเราอาจจะเป็นประโยชน์และเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆอีกหลายคนเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันจนจบครับ